สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่พัทยาค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะเดินทางไปเที่ยวกันที่เกาะล้านนี่เองค่ะ เรามาถึงที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮซึ่งตั้งอยู่ที่พัทยานะคะ เราก็ฝากรถไว้ที่นั่นเลย แล้วก็ซื้อตั๋วโดยสารลงเรือเพื่อที่จะไปที่เกาะล้านเราไปกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเดินทางแล้วก็มาลงท่าเรือที่เกาะล้านก็จะเป็นท่าหน้าบ้านนะคะ ซึ่งตรงนั้นก็จะมี บริการให้เราเช่ามอเตอร์ไซค์เราก็ได้ทำการเช่ามอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะเดินทางไปที่รีสอร์ทของเรานี่เองค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางเดิน ที่เราจะขับรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งเราได้ทำการเช่านะคะ แล้วก็ใช้มอเตอร์ไซค์ขับไปเพื่อที่จะไปเข้าที่พักนะคะ วันนี้เราจะพักที่สังวาลย์บีชวิลล่ารีสอร์ทนะคะ ซึ่งที่นี่จะอยู่ที่หาดสังวาลย์แล้วก็เขาจะอยู่ติดกับหาดตาแหวนค่ะ เราก็เดินทางกันมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สอบถามคนที่อยู่แถวๆนี้นะคะ ซึ่งเขาก็แนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาอย่างดีมากๆเลยค่ะ อันนี้เราก็น่าจะใกล้ถึงตัว หาดสังวาลย์แล้วนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ข้างล่างก็จะเป็นหาดตาแหวนนะคะ ก็อยู่ติดกับหาดสังวาลย์เลย ซึ่งเขาบอกว่าเราไม่สามารถเอารถเข้าไปถึงตัวรีสอร์ทได้ เราจะต้องเดินเท้าไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ระหว่างทางก็จะประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือเป็นธรรมชาติด้วยต้นไม้โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติที่แบบอากาศบริสุทธิ์มากๆเลยค่ะ เราก็เดินทางกันไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้จะเป็นโค้งเยอะหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวลงจาก เส้นนี้ไปก็จะไปเจอกับหาดตาแหวนเลยค่ะ ที่พักที่นี่นะคะ เขาก็ไม่ได้มีบริการมารับแล้วก็มาส่งเรานะคะ เราต้องอ่าเดินทางจากท่าเรือ มาที่พักด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งแนะนำว่าให้เพื่อนๆเช่ารถน่าจะคุ้มมากกว่านะคะ เราก็สามารถใช้รถเนี่ยขับรถท่องเที่ยวไปทั่วเกาะได้เลย อันนี้เดี๋ยวเราลงจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ขับตรงไปสุดสุดถนนก็จะถึงหาดตาแหวนแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงหาดตาแหวนแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะต้องเลี้ยวซ้ายนะคะ เพื่อที่จะไปหาดสังวาลย์ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของหาดตาแหวนนะคะ พอเราเลี้ยวซ้ายมาจากหาดตาแหวนนะคะ เราก็ขับตรงมาเรื่อยๆค่ะ เราก็จะมาเจอกับ สะพาน ซึ่งตรงตรงนี้นะคะ เราสามารถจอดมอมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เดิน ผ่านสะพานไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปรีสอร์ทค่ะ ตรงนี้ก็สามารถจอดมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะคะ
ไม่ใช่ตอนเช้า
พอเราจอดมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องเดินผ่านสะพานไม้ไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ แล้วเราก็จะถึงรีสอร์ทแล้วค่ะ ซึ่งรีสอร์ทที่นี่นะคะ ก็จะอยู่ติดกับหาดสังวาลย์เลยค่ะ ซึ่งเป็นหาดส่วนตัวนะคะ แล้วก็เงียบสงบมากๆเลยค่ะ ที่นี่น้ำใสมากๆ แล้วก็
นู่นเนี่ยปลาในทะเล
เป็นแบบ อยู่ใกล้ชิดกับ
นั่นน่ะ
ทะเล แล้วก็อยู่ติดริมหาดเลย สามารถลงมาเล่นน้ำจากหน้าที่พักของเราได้เลยค่ะ ตัวชายหาดเองนะคะ ก็จะอยู่ติดกับที่พักของเรามากๆเลยจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศนะคะ ตามไปเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็น บริเวณของรีสอร์ทนะคะ ด้านบนของรีสอร์ทที่นี่เลยค่ะ เป็นต้นไม้เยอะมาก แล้วก็วันนี้เราจะพักอยู่ที่ โดม เอ หก ค่ะ ซึ่งจะเป็นแถวด้านล่างนะคะ แล้วก็อยู่ริมสุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่พักของเราก่อนเพื่อที่จะเอาสัมภาระของเราเข้าไปเก็บในโดมนะคะ อันนี้เดินมาทางข้างหลัง โอ้ย เราอยู่ เอ หก นะคะ
จะเป็นอาหารเช้านะคะอาหารเช้าจะเริ่มแต่โมงนะคะ ทานเป็นร้านอาหาร
เรามาดูในม่านกันว้าว แล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศภายในโดมที่นี่กันนะคะ ซึ่งถ้าเราเปิดผ้าม่านออกนะคะ ก็สามารถมองวิวทะเลได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณภายในที่พักนะคะ เขาก็จะมีโซฟาให้ มีตู้เย็นให้ มีชุดที่นอน แล้วก็ในห้องน้ำนะคะ ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะ แล้วก็มีอ่างแช่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูรอบๆภายในโดมนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หลังจากพาเพื่อนๆมาดูบริเวณในห้องพักแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอก อันนี้เป็นบริเวณรอบๆของที่พักที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นหาดส่วนตัวมากๆเลยค่ะ เงียบสงบมากๆ แล้วก็เราสามารถเดินลงมาเล่นน้ำจากที่พักของเราได้เลยค่ะ มาทะเลทั้งทีนะคะ เราก็ลงเล่นน้ำทะเลกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นแล้วนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรา อ่าเล่นน้ำเสร็จแล้วเราก็จะไปทานอาหารเย็นกันนะคะ ซึ่งสามารถสั่งจากที่พักได้เลย หรือว่าเพื่อนๆจะออกไปทานข้างนอกก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราสั่งไว้กับที่พักค่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นมื้อค่ำสำหรับวันนี้นะคะ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าของอีกวันหนึ่งค่ะ สำหรับที่นี่เขาก็มีอาหารมื้อเช้าให้เรานะคะ เราทานมื้อเช้าเสร็จเราก็ไปขับรถเล่นกัน ถ่ายรูปอะไรเสร็จเราก็กลับมาเช็คเอาท์แล้ว จากที่เราเช็คเอาท์จากที่พักแล้วนะคะ เราก็ขับมอเตอร์ไซค์มาคืนให้เขาที่ท่าหน้าบ้านนะคะ พร้อมกับขึ้นซื้อตั๋วขึ้นเรือแล้วก็กลับมาที่แหลมบาลีฮาย จากนั้นเราก็ รับรถนะคะ แล้วก็กลับกรุงเทพกันค่ะ สำหรับทริปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ